หลายปีมาแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้เห็นบรรยากาศงานวัดแบบนี้
ก็นี่นะครับพอเดินมาถึงก็จะมีจุดจุดลงทะเบียนเพื่อร่วมกิจกรรม สวัสดีครับ อันนี้ลงทะเบียนอะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นลงทะเบียนร่วมกิจกรรมสแตมป์บุญค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะไหว้พระสักการะครบทั้ง เก้า จุดนะคะ ก็สามารถนำใบสแตมป์เนี้ยค่ะ มาแลกรับเหรียญพระที่ระลึกงานสมโภช สองร้อยสิบห้า ปี
อ๋อ
ของทางวัดได้เลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
สถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจ ให้เวลาของเราเดินช้าลง มีกิจกรรมให้ทำ มีผู้คนมากมาย มีฐานที่ให้ความรู้ต่างๆ จากช่างและคนทำงานศิลปะจริงๆ พูดคุย แลกเปลี่ยน และแนะนำ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้เป็นที่สุด และเดาว่าใครก็ตามที่ได้ดูคลิปนี้ ก็คงจะชอบงานแบบนี้เหมือนกัน มันสงบ สวยงาม จรรโลงใจอย่างบอกไม่ถูก งานนี้ถือได้ว่าจัดออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ชอบตรงที่ไม่ใหญ่ไปจนหลง หรือเล็กไปจนไม่มีอะไร ระหว่างเดินเล่นก็มีผลงานศิลปะต่างๆให้ดูรอบๆทางเดิน
วัดนางชีเนี่ยเขา แค่ฉลุแล้วก็มีสีบางๆนิดหน่อยแต่ เขาก็ แปดสิบแล้ว
ลืมบอกไป ผลงานพวกนี้มีขายด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงเลย เริ่มต้นที่ สองร้อย ผมก็ได้ผ้าเช็ดหน้าลายหยางมาหนึ่งผืนเป็นของฝาก หลังจากเดินดูฐานความรู้ต่างๆจนเต็มอิ่ม ก็ไม่พลาดที่จะต้องเข้าไปไหว้พระภายในวิหาร และชมอีกหนึ่งความงดงามของวัดสุทัศน์ งานจิตรกรรมที่สูงเป็นสิบกว่าเมตร เขียนด้วยความศรัทธา และถวายความรู้เชิงช่างอย่างสุดฝีมือ แม้จะผ่านเวลามาเป็นร้อยๆปี มีความเสียหายเกิดขึ้นตามยุคสมัย แต่ก็ต้องบอกว่ามันยังคงงดงาม และควรจะเสียเวลาสักหน่อย เพื่อพินิจผลงานศิลปะพวกนี้ อ้อ แล้วก็ด้านหลังพระประธาน มีน้ำมนต์ให้เรากรอกกลับบ้านด้วยนะครับ แอบรู้ประวัติมาว่าเป็นสถานที่ที่ประกอบพิธีเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์รวมกันทั่วประเทศ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นศูนย์กลางจักรวาลเลยครับ หลังจากไหว้พระด้านในเสร็จแล้ว ผมก็ไม่ลืมที่จะร่วมกิจกรรมไหว้พระทั้งเก้าจุดให้ครบ ที่มีอยู่ด้านนอก
นี่นะครับ นอกจากด้านในแล้วยังมีด้านนอก ที่มีกิจกรรมมีร้านอาหารมี ดูดวงมีอะไรพวกนี้มีพื้นที่ให้นั่งพักผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็นี่เรา เราไปสแตมป์มาได้สองจุดแล้ว แต่เราไปสแตมป์ให้ครบแล้วเราก็เอาไปแลกเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ
และเดินมาชมนิทรรศการจัดแสดงของโบราณต่างๆ ภายในพระอุโบสถที่มีความสวยงามไม่แพ้กัน เมื่อไหว้พระครบทั้งเก้าจุดแล้ว ก็ถึงเวลาอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานนี้ นั่นคือการแสดงมโหรสพต่างๆ วันที่ผมไปเป็นวันที่ ยี่สิบหก มีการแสดงโขนที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างๆเป็นอย่างมาก และถ้าใครได้อยู่ดูจนจบ ก็คงจะประทับใจเช่นเดียวกับผมแน่ๆ เพราะเมื่อนักแสดงเริ่มถอดหัวโขนออกมา กลับเป็นเพียงเด็กหญิงและเด็กสาวตัวเล็กๆ ที่ร่วมกันสืบสานและต่อยอดอนุรักษ์ไว้ ซึ่งมรดกวัฒนธรรมของเราให้คงอยู่